OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว Fermín López นะครับผม Fermín López สูตรนี้อัพไม่เอาเกมรับเลยนะ ไม่เอาเกมรับเลยนะ อัพเป็นสูตรนี้นะครับผม 1899 นะฮะ โอเค ก็ได้ 97 ไม่ได้ 98 แต่เน้นเกมรุกโดยเฉพาะนะ เล่นให้มันตรงสไตล์นะครับผมคือเกมรุกนะสำหรับ Fermín López ไหนๆก็จะเป็น hole player และก็ใส่ไปนะครับผม hole player บุกเต็มที่นะครับผมเกมรับเรามีแล้วนะมา Fermín López นะฮะ21 ปีเท่านั้นเท้าขวานะ hole player เป็นสไตล์ที่ทุกคนหลายๆคนน่าจะชอบ hole player บุกมันนะครับผม เกมรุก 85 ball control 90 เลี้ยงบอล 90 และบอลกับตัว 91 ส่งสั้น 90 เปิดบอล 82 จบสกอร์ 76 นะฮะมีเกมรับนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะฮะไม่ได้เยอะ speed 84 speed ต้น 91 พลังงานยิง 92 นะ balance 90 stamina 90 นะฮะ Fermín López skill มีสับขาหลอก cut behind turn มี sole control ยิงลูกพุ่งตอกส้นไทบอลทะลุช่อง เรียกฟาวล์ไล่บอลแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะเพิ่ม skill ได้คนนี้นะครับผมนะพอไปเทียบกับฟีเจอร์เขียวตัวล่าสุดเหมือนกันเนี่ยเวอร์ชันนี้น่าเล่นกว่านะน่าเล่นกว่าเพิ่ม skill ได้ด้วยนะแต่ overall ค่อนข้างน้อย 97 จริงๆได้ 98 แหละแต่สูตรนี้ได้ 97 นะโอเค ลงสนามนะครับผมไปฮะโอเค
Well, this is just joyous.
เกมแรกสำหรับ Fermín โลเปสนะครับผม
The perfect backdrop as both sides look to clear the first hurdle.
มา จะเล่น ดีไหมตัวฟรีนะ ตัวฟรีที่ใช้ ดาวแรกดาว
Supporters here in terrific numbers.
สีชมพูนะครับผม
So will they be going back happy at the end of life?
นะฮะ แล้วหลายคนน่าจะแลกโลเปสแหละนะรู้สึกว่าน่าจะเจ๋มสุดแล้ว นะคนอื่นรู้สึก
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
ว่า ได้อยู่พูลิสิกก็น่าแลกนะหลายคนน่าแลกเหมือนกัน
Absolutely perfect.
นะ
Interesting.
ที่โลเปสนะผมเพิ่งได้บอลว่ะเพิ่งได้บอลว่ะ โอเค
Bellingham did well to emerge with the ball.
จ่ายค่อนข้างใช้ได้เลยฮะ
Contest to keep an eye on.
ปั๊มมา
Well, they're labouring their way towards the opposition goal here, Peter, and this needs a much livelier solution.
ให้โล เปส โลเปสแทง ทะลุช่องให้บีย่า แม่ลูกนี้ไม่ได้บอลนะที่จูดให้โลเปสฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปยังไงก่อน
Fermin.
กลับมาอู้จ่ายตอกส้น <laughs> นะค่อนข้างเบานะตอกส้นค่อนข้าง เบา
They're actually
โลเปสนะผมบอลลงได้
interception.
ถึงแทงไปเลยแล้วกันนะครับผม
Fermin. Sharp pass.
เจอบุกหนักเหลือเกิน มาที่โลเปสฮะ
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
ไถ่คาบิยะ โอ้โหบิยะวิ่งกลับมาทำไมวะ นะที่โลเปสนะผมไปขึ้นหน้า ก่อน
They've got to be quick moving this forward.
บิยา ขอจ่ายสวยตอกส้นมาโอ้โหขึ้นไม่ได้ก็
Fermin.
แม่จ่ายผิดอีกแล้ว นะคือไปจ่ายให้ฝั่งนู้นมันที่บิยาฮะ กองเต้ โลเปสอยู่นี่
Fermin.
ดึงวนรอก่อน
This is good pressing.
ปึ๊บปั๊บโอ้
They're not short on bodies.
จะไปเข้าในก็ยังไม่ได้อ่ะปั๊มมาได้โลเปส ให้บิยาพลิกมา
Good ball. And he's managed to get free.
ขอยิงก่อนแล้วกันโอ้โหเกมนี้คือแบบ มันตึงยังวะ นะฮะโลเปสดักได้ฮะ
Eases him off the ball.
แทงไปเลยแล้วกันให้เมสซี่ก็ไม่ หลุด
Beckenbauer kept his eye on it, and he's there.
เอา ดักได้ เมสซี่โล่งๆคนเดียว
Beyond the defence.
ต้องได้แล้วล่ะ ต้อง เอาก่อนนะครับผมเกมตึงอย่างนี้ต้องยิงก่อนให้เกมมันเปิดนะครับเกมเปิดเมื่อไหร่บุกมันแน่
And the flag has stayed down. Always tactical adjustments for any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead
นะฮะโอเค มา นะ 1-0 แล้วเกมเปิดแล้วนะครับ ผม
just before the break, everyone will be paying extra attention.
ปั๊มมา โลเป
Really is the ideal tonic.
สฝากแล้วชิงเห็นไหมโดนนี้แล้วเกมเปิดทันทีฮะ
And how about the timing of the pass and run?
โลเปส มุมนี้ขอปั่นโอ้โหเอาดี
They've run forward.
เอาดีนะถ้าไม่ 1-0 เมื่อไหร่เกมเปิดทันทีครับผม
He was thrilled to oblige.
เอาดี หลุดหรือเปล่า หลุดเลยหรือเปล่านะครับผมยิงเป็น1ประตูสำหรับโลเปส นะผมสังเกตตลอดถ้าได้ยิง1ประตูเมื่อไหร่เนี่ยเกมมันจะเปิดแบบมันจะแลกแล้วมันจะไม่แบบยึกยักแล้วมันจะเอาแล้วนะอย่างนั้นละมัน นะเกมเปิดปั๊บมีโอกาสปั๊บนะครับผม โอเคมา1ประตู มา1ประตูลูกชิงเติมเกมรุก hole player ตามสไตล์นะครับผม นะเรียบร้อย โอเคไปต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะโอเค
They say football's only a game.
เกมที่ 2 นะสำหรับเฟ มินโลเปสนะครับผม
Try telling this lot.
โอ้โหเกมแรก
Without a doubt, this the league's most eagerly awaited contest,
ถือว่า เจ็มเลย ช่วงต้นเกมยังไม่ได้ยิง1ประตูเนี่ยโอ้โหตึงนะ
a sporting event which has
ตึงนะครับผมจ่าย ยาก
magnificent scenery as its backdrop.
นะโดนบีบตลอดแต่พอ
It is tribal,
1-0 ปุ๊บโอ้โห โอกาสมาเลยครับผมได้
and it has aroused the most primal of instincts in so many of us,
ยิงเป็น1 ประตู โลเปสนะ ไป
and we are glad to have you alongside us for it.
แล้วก็มาที่เฟมินโลเปส ฮะ เข้าใน จ่ายมา กองเต้โอ้โหโลเปสโคตร
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the football.
ว่างไปดี ปาดมา บีย่ามุม นี้ปั่นมุมแคบไม่ได้มันแคบเกินไปมันจะมีเวลาล็อก เลี้ยงเข้าในนิดหน่อยได้อยู่นะ
They've got rid.
รีบยิงไป หน่อย
There they go, hunting again.
นะครับผม มาที่โลเปสฮะ โอ้ยสั้นสั้นคืนโลเปส เข้าในเข้าในโอ้โห
Fermin
จะลากไปยิงเองซะหน่อย
just about came out on top.
นะโอ้โหมา เกมนี้ก็เปิดตั้งแต่ต้นเกมเลยว่ะ
They were certainly tested.
นะโลเปสจ่ายลูก นี้
Most accurate pass.
ไม่สวยเท่าไหร่โลเปสฮะ
Shining light of Asian football in Europe, Peter, Son Heung-min.
ฝาก บีย่า เติมและโอ้โหเจอเสียบโอ้ โห
Receives the ball on that left-hand side and then offers you many options with his direct running or cutting inside
แม่ลูกชิงลูก นี้ แดงไป จานโอ้ เหลืองว่ะ โอ้เสียบ แบบโอ้โหน่าเกลียด
or just stretching the fences.
นะครับผมไม่เล่นบอล
A player with a superb work ethic.
เลยอะ นะฮะ แหมเสียดาย
I think the opposition defence
กำลังจะขึ้นไปเลยฮะ
too. He's going to be the source of so many of their headaches.
ดูดิฮะ มาโลเปสเข้าใน เอ้ ยังไม่ได้
Van Dijk did incur the wrath of the ref.
ยังไม่ได้สิฮะเอาโลเปสวางคนเดียวไป
Villa. Fermin.
มุม นี้
Here's down the...
เบาๆเรียบร้อยเลยโอ้โห แม่งดีจัดเลยว่ะ นะคือเกมรับยังไม่ยุ่งเลยนะจะไม่ให้ยุ่งเกมรับเลยนะรอเกมรุกอย่างเดียวแม่งดีทำได้ดีมาก
Surely go down as one of the
นะฮะ โลเปสวิ่ง
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
วิ่ง ชิงกับบีย่าไปให้โล เปส โลเปสโลเป
Took the defence out of the equation for that
ส ยกมาขึ้นมงโอ้ยไม่เข้า
moment.
<laughs> โอ้โหเมสซี่มงไม่เข้า
Clear again.
จ่อๆเลยนะ นะมาที่โลเปส
Costacurta gets over and intercepts.
พลิกมาพลิกมาหลอดมงโอ้โหเสียบแม่นอีก
First to this.
นะเอาถึงอย่างนี้แม่เจอแซะเอา
And the shot's on here.
โลเปสปั่นอีกทียังไม่ได้
It's
โอ้โหไม่เสียบแม่นจัดเลยอ่ะนะกำลังจะหลอดม่วงเลยฮะโลเปสฮะ คืนเมสซี่ ดึงมาก่อนขอยิงก่อนลาการเอาก่อนเอาก่อน แม่ เสียดายโลเปสว่ะมีโอกาสได้หลอดม่วงแล้วแม่งเสียบแม่นจัดเลยอ่ะอ้าวอย่าบอกว่าหลุดนะ
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
อย่าบอกว่าหลุดนะ นะฮะ โหแต่เล่นดีว่ะเกมนี้ก็เล่นดี เกมแรกก็เล่นดีว่ะโลเปสนะมาไม่หลุด
Very tasty combination.
ลุยกันต่อ ลุยกันต่อโอ้เล่นดี นะเกมนี้คือเกมเปิดแบบโอ้โหมีโอกาสจังหวะหลายจังหวะเลยนะครับผม นะ
There's a race for the ball.
โลเปสฮะขึ้นมงเอาได้อยู่ ขึ้นมงได้อยู่
Messi, and they can counter here.
เมสซี่ ไปให้บีย่าไม่หลุดของเต้ฮะ
Barcelona clearly didn't help themselves by telegraphing that one.
โลเปส บีย่ารอ อยู่แต่จ่ายยังไม่หลุดฮะ
It was always going to be intercepted.
บีย่าไปแล้วโลเปสโอ้โหเติมมาอย่างสูง
In acres of space out
มุมนี้อุ้ยไม่ได้ยิงอ้าว โอ้โหผมกด
Fermin has given away a free kick.
คือผมกดยิงนะแต่พอเสียบอลแล้วมันเป็น
No surprise, that's a booking.
สไลด์ อ่ะโอ้โห นะฮะดีนะเป็นฝั่งตรงข้ามแต่ฝั่งตัวเองก็จุดโทษอ่ะ นะฮะโลเปสฮะมาที่บีย่า
Looking to set free a runner.
เข้าใน
Oh,
กล่องเต้ก็ยิงได้นะครับผม โอ้โห นะดักได้จากโลเปสสวนไปให้บีย่ามาให้กองเต้
Launch his new life,
เฮ้ย ดีจัดเลยว่ะ
new chapter.
เล่นดีจัดเลยว่ะโลเปส
Fermin
แย่งมาได้ไหมแย่ง
really well to win the ball back.
ไม่ได้ไม่ได้ โอเค
Half is done.
จบเกมแรกนะครับผมมาเกมครึ่ง
No shortage of thrills, no shortage of fireworks, but all very one-sided.
แรกสินะฮะเอ้ยมีผลงานน่ะ มีผลงานน่ะ นะครับผมมีผล งานมีผลงานเ
We appear perhaps headed for a cricket score at this rate,
ป็นโลเปส นะฮะโอเค
unless there is a significant change in fortune.
ต่อเกมครึ่งหลังนะครับผมจะยิงได้อีกไหม
It is 3-0 at half-time.
มา เกมเริ่มโลเป
Please
สโอ้โห
feel free to forget
แหมแต่ไล่บอลได้ stamina เยอะ
It's a spectacular
นะครับผมอาทีเมสซี่ฮะ
Picked out brilliantly.
เมสซี่ มาให้โล เปสแล้ว
Either of these two come off second best.
หลอดม่วงได้แต่แม่มันติดบล็อกนะฮะ
Interesting ball through this time, but
อาทีเมสซี่ฮะ
boy, he had a go at it.
บีย่าอุ้ยล้ำ หน้าว่ะ
Oh, I was on the edge of my seat then.
ล้ำหน้าไปแล้วว่ะ
He just took on one
นะล้ำเยอะด้วย นะมีช่องแต่ล้ำหน้าโอ้โห ถ้ากองหลังไม่วิ่งขึ้นก็น่าจะไม่ล้ำอันนี้มันวิ่งใส่เลยล้ำเยอะด้วยฮะโลเปสนะผม ขึ้นมาก่อน
Well, it's still early in the second half, but this
แล้วก็ เติมแล้วไปครับผมโลเปส
already done.
ลองโอ้โหเสียบแม่นแต่ยัง
Van Dijk
ไปได้อยู่
muscles him.
ไปได้อยู่ ปาดมายิงเอ้า แม่เจอเสียบแต่ยังหนีมาได้ฮะ
Corner, but the referee
บิยา โอ้โหไปไม่ได้เอาเสียบอลอีกโลเปสมาที่บิยา
Needed
บิยาให้โลเปสโอ้โห
really needed it.
ไปกระชากมี speed ต้นหนีมาก่อนอย่าเสียบกูนะ อย่าเสียบกูนะ มุมนี้มุมนี้ขอปั่นมุมแคบโอ้โห ครึ่งสนามจริงๆอะโลเปสเจอเสียบ 2-3 คนนะโดดหนีโดดหนีเบรกตรงนี้แล้วปั่น นะฮะกูอย่างเดียวกูโดนเสียบเพราะว่าเสียบปุ๊บมันไม่ได้อะไรอะนะเต็มที่ก็เหลืองแดงโอ้โหมันไม่ได้ต่างกันเยอะถ้าเลี้ยงไปยิงได้คือได้ประตูไง นะฮะโอ้โหลูกเมื่อกี้ ครึ่งสนามเจอเสียบโดดหลบเจอเสียบโดดหลบเสียบไป3รอบ นะได้ปั่นโอ้โห ของจริงนี่ว่าแล้วมันยิงค่อนข้างคมนะยิงตรงกรอบทุกลูกเลยอะนะ Fermín López โอเคก็ประมาณนี้ละกัน2เกมที่เล่นดีมากเลยว่ะ เล่นดีเกินคาดด้วยซ้ำนะเล่นดีเกินคาดนะยิงประตูเป็นบ้าเล่นเลยนะครับผมนั้นเกมรุกโดยเฉพาะคือเกมรับเนี่ยไม่ยุ่งเลยนะไล่บอลแทบจะไม่ให้ไล่เลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.